ก็เช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Fortnite ถูกถอดออกจาก App Store เพราะผิดกฎ Epic Games เดินเรื่องฟ้อง Apple Apple ลบ Fortnite ออกจาก App Store หลังจากที่ Epic Games เปิดตัวรูปแบบการจ่ายเงินแบบใหม่เพื่อเลี่ยงการจ่ายส่วนแบ่งให้กับ Apple Epic ออกโฆษณาแซะและฟ้องกลับ Apple Epic Games เปิดตัวบริการชำระเงินของ Fortnite นะครับใหม่ที่ให้ผู้ใช้จ่ายเงินกับทางค่ายโดยตรง ไม่ได้ผ่านการชำระเงินของระบบ Apple โดยปรับราคาเป็นนะครับจาก 1,000 V-Bucks จาก 9.99 ดอลลาร์เหลือ 7.99 ดอลลาร์ด้วยนั่นเอง จากนั้นไม่นาน Apple ก็ลบแอปพลิเคชัน Fortnite ออกจาก App Store และให้ผลว่า Epic ไม่ดำเนินการตามนโยบายของ Apple หรือ App Store เพราะแยกระบบจ่ายเงินออกมาเอง แบบนี้ทำให้ Apple เองไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นั่นเองนะครับ สำนักข่าวรายหนึ่งเผยว่าการแยกระบบจ่ายเงินของ Epic Games ครั้งนี้ก็เพื่อเลี่ยงการจ่ายส่วนแบ่งให้กับ Apple ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีหลายๆกรณีเกิดขึ้นมาแล้วเช่นกัน Epic Games ให้เหตุผลว่าหลายๆบริการสามารถทำได้เช่น Uber Starbucks ที่ไม่มีการชำระภายในแอปพลิเคชันผ่านระบบของ Apple เลยและเผยว่าการจ่ายส่วนแบ่งจากการซื้อภายในแอปพลิเคชัน 30% ให้ Apple Google เป็นมูลค่าที่สูงเกินไป Epic Games ได้เริ่มสวนกับ Apple โดยการปล่อยวิดีโอ 1980 Fortnite ล้อเลียนโฆษณา Apple เมื่อปี 1984 โดยเนื้อหาในวิดีโอ 1980 Fortnite พูดถึงความไม่เป็นธรรมของการลบ Fortnite ออกจาก App Store ของ Apple นั่นเองนะครับ Epic เดินเรื่องนะครับฟ้อง Apple นอกจากนั้น Epic Games ได้ยื่นฟ้อง Apple จากการลบ Fortnite ออกจาก App Store ด้วย โดยเนื้อหาสำคัญของการฟ้องร้อง Apple นั้นอยู่ที่ความไม่เป็นธรรม การกีดกันคู่แข่งผูกขาดการตลาด และพยายามยับยั้งนวัตกรรม Epic Games เผยว่าการฟ้องร้องครั้งนี้ไม่ได้ต้องการเงินจาก Apple แต่ต้องการให้ดำเนินการระหว่าง Apple และนักพัฒนาที่มีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้น และสำหรับผู้ใช้แอปพลิเคชันที่มีความหลากหลาย หรือผู้ใช้มีมากหลายล้านคนด้วยนั่นเอง Fortnite เป็นหนึ่งเกมที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ Apple นะครับจะเป็น iPhone และ iPad ต้องติดตามกันหลังจากนี้ว่า Apple จะมีท่าทียังไงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวไอทีห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ